พระโมคคัลลานะ เคยทำอนันตริยกรรมแล้วทำไมได้นิพพานต้องทำความเข้าใจนะคะว่าอนันตริยกรรมห้า ฆ่าแม่ฆ่าพ่อ ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าห่อพระโลหิตและยุยงสงฆ์ให้แตกแยกน่ะ จะห้ามมรรคผลนิพพานในชาติที่ทำเท่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อทำไปแล้วต่อให้ได้สำนึกก่อนตายพระโมคคัลลานะเคยทำอนันตริยกรรมทุบตีพ่อแม่ตาบอดเพราะไปหลงเชื่อคำเมียไงคะว่าพ่อแม่ใจร้ายน่ะทุบตีไปพอได้ยิน แม่ร้องเรียกลูกหนีไปเดี๋ยวโจรมันจะทำร้ายลูกน่ะท่านได้สำนึกท่านหยุดทุบตีแล้วได้สำนึกแล้วแต่พ่อแม่ตายแล้วคามือ ถึงแม้จะได้สำนึกชาตินั้นผลกรรมของท่านคือต้องลงนรกอเวจี พระเทวทัต ไปขอขมาพระพุทธเจ้าที่เชตวันและถูกธรณีสูบมาตอนนั้นได้สำนึกแล้วนะคะ อันนี้พอตอนที่ธรณีสูบไปถึงคอเนี่ย ก็เลยเปล่งคำถวายกระดูกคางเป็นพุทธบูชาต่อพระพุทธเจ้าท่านได้สำนึกแต่ก็ตอนนี้อยู่นรกอเวจีจะห้ามมรรคผลนิพพานแค่ชาติที่กระทำแล้วจากนั้นเนี่ยพอท่านพ้นนรกแล้วท่านจะมาเกิดใช้หนี้กรรมอะไรอะไรแล้วถ้าท่านตั้งใจปฏิบัติธรรมไปเนี่ย ท่านก็บรรลุอรหัตผลได้ชาติอื่นๆไม่นับแล้วค่ะนับเฉพาะชาติที่ทำเท่านั้นล่ะค่ะ